และเราจะพาคุณไปสำรวจความสัมพันธ์เชิงวิวัฒนาการที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าที่ตาเห็นใน Coevolutionary Between Rattlesnake and California Ground Squirrel ในระบบนิเวศธรรมชาติ งูหางกระดิ่ง คือผู้ล่าที่อาศัยพิษอันร้ายแรงเพื่อจัดการกับเหยื่อ ขณะที่กระรอกดินแคลิฟอร์เนีย คือเหยื่อร่วมถิ่นที่ดูเหมือนจะเสียเปรียบอย่างสิ้นเชิง แต่แทนที่จะเป็นเพียงฝ่ายหลบหนี กระรอกเหล่านี้กลับวิวัฒนาการกลไกการโต้กลับ การปรับตัวอย่างชาญฉลาด เพื่อรับมือกับศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดของมัน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของสงครามวิวัฒนาการ แล้ว Coevolution คืออะไร Coevolution คือกระบวนการที่สิ่งมีชีวิตสองสายพันธุ์ วิวัฒนาการตอบโต้กันโดยตรง เหมือนคู่ปรับที่ต่างพัฒนากลยุทธ์ เพื่อเอาชนะหรือหลบหลีกอีกฝ่ายอยู่ตลอดเวลา จากงานวิจัยของโฮดิงและคณะในปี สองพันสิบหก ได้ศึกษางูหางกระดิ่งและกระรอกดินจาก สิบสอง กลุ่มประชากรทั่วรัฐแคลิฟอร์เนีย โดยเก็บพิษจากงู ซึ่งจะมี เอส วี เอ็ม พี เอส Snake Venom Metalloproteinase เป็นเอนไซม์ที่มีฤทธิ์ทำลายเนื้อเยื่อได้ และเลือดจากกระรอก ซึ่งในเลือดกระรอกนั้น เมื่อนำมาสกัดจะพบโปรตีนในเลือด ซึ่งสามารถจับอย่างจำเพาะต่อเอนไซม์ เอส วี เอ็ม พี เอส ซึ่งสามารถต่อต้านกับพิษของงูหางกระดิ่งได้ ทั้งหมดก็เพื่อตรวจสอบว่า พิษของงูจากแต่ละพื้นที่ สามารถทำลายเลือดของกระรอก ในพื้นที่เดียวกันและพื้นที่อื่นได้ดีมากแค่ไหน ผลการศึกษาชี้ให้เห็นว่า พิษของงูสามารถเอาชนะภูมิต้านทานของกระรอกในพื้นที่เดียวกันได้ดีกว่ากระรอกจากพื้นที่อื่น โดยพิษของงูพัฒนาความรุนแรงเพื่อเข้ากับระบบเลือดของกระรอกในแต่ละพื้นที่ ขณะที่กระรอกก็ปรับปริมาณโปรตีนในเลือดเพื่อจับและหยุดพิษเหล่านั้น ตัวอย่างเช่น พิษของงูในพื้นที่โฮปแลนด์สามารถฆ่ากระรอกในพื้นที่โฮปแลนด์ได้ แต่ไม่สามารถกัดและฆ่ากระรอกในพื้นที่อื่นอย่างบลูโอ๊กได้ นักวิจัยจึงสรุปว่า ความสัมพันธ์ระหว่างงูและกระรอกไม่ได้เป็นเพียง Coevolution แบบ Arm Race แต่เป็น phenotypic matching มันไม่ใช่แค่ว่า ใครเก่งกว่า หรือมีพิษรุนแรงแค่ไหน เพราะพิษของงูจะทำงานได้ดีก็ต่อเมื่อ มันเข้าคู่กับภูมิต้านทานของกระรอกได้อย่างพอดี ถ้าพิษเปรียบเสมือนกุญแจ และภูมิคุ้มกันของกระรอกคือแม่กุญแจ ถ้ารูปแบบไม่พอดีกัน งูก็จะไม่สามารถโจมตีสำเร็จ แต่ถ้าเข้าล็อกกันได้พอดี กระรอกก็แทบจะไม่มีทางรอดได้เลย ซึ่งถ้าเป็น Arm Race จริงๆ เราจะไม่เห็นผลการจับคู่เฉพาะพื้นที่ที่ชัดเจนแบบนี้ เพราะแต่ละฝ่ายจะแค่เพิ่มระดับความแรงขึ้นเรื่อยๆ ไม่เกี่ยวกับความเข้าคู่เฉพาะกัน เรื่องราวของงูหางกระดิ่งและกระรอกดินในแคลิฟอร์เนีย เป็นภาพสะท้อนของกระบวนการวิวัฒนาการที่ไม่ได้เกิดขึ้นแยกกัน แต่อยู่ในการแข่งขันและตอบโต้กันระหว่างผู้ล่ากับเหยื่อ งูพัฒนาพิษให้สามารถเจาะทะลุระบบภูมิคุ้มกันของกระรอกในพื้นที่ของตัวเองได้ ขณะที่กระรอกก็ตอบโต้ด้วยการสร้างโปรตีนในเลือดที่สามารถยับยั้งพิษของงูที่มันต้องเผชิญได้ นี่แหละคือวิวัฒนาการร่วม หรือ Coevolution ที่ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยการแข่งขันเพียงอย่างเดียว แต่มาจากการปรับตัวของทั้งสองฝ่ายให้สอดรับกัน ผ่านกลไกที่เรียกว่า Phenotype Matching